ก็สามารถนั่งทำงานเหมือนเป็นคาเฟ่ได้ด้วยนะคะ
ทานได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็ก ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยอยู่ที่ 79 บาท จุดเด่นก็คือเครื่องแกงเราเอามาจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรี อาหารของเราเป็นอาหารใต้แท้ๆนะคะ เผ็ดร้อนแน่นอน สตอผัดกะปิเกือบทุกโต๊ะที่จะต้องสั่ง ถ้าคนทานอาหารใต้เนี่ยจะรู้เลยว่านครศรีเนี่ยจะเผ็ดร้อนเค็มเผ็ด
สวัสดีค่ะซีนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะ
เป็นเจ้าของร้านคุ้นเคยค่ะคอนเซปต์ร้านเรียกว่าเป็นคาเฟ่อาหารใต้ละกันนะคะก็คือเราเอาบ้านเก่าค่ะมา
คุ้นเคยค่ะ
renovate ทำให้เหมือนทานอาหารที่บ้านจากคุณยายที่ทำให้ทานทีนี้เนี่ยปัจจุบันคนชอบไปคาเฟ่เราก็เลยเอามารวมกันก็เลยเป็นคาเฟ่อาหารใต้ค่ะ ถ้าพูดถึงอาหารใต้นะคะก็จะนึกถึงคำว่ากะปิก่อนเราก็เอาคำว่ากะปิเข้ากับคำว่าเคยเอามาต่อเป็นคำว่าคุ้นเคยค่ะก็เหมือนทานอาหารรสชาติที่คุ้นเคยแล้วก็ในบ้านที่คุ้นเคยค่ะสูตรอาหารที่ร้านนะคะเป็นสูตรของทางคุณยายที่เป็นคนขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยเอาสูตรนี้มาดัดแปลงแล้วก็กลายเป็นอาหารที่ร้านคุ้นเคย
อาหารของเราเป็นอาหารใต้แท้ๆนะคะ เมนูที่คนมาทานที่ร้านจะสั่งบ่อยๆนะคะ ก็จะมีแกงส้ม จุดเด่นก็คือเครื่องแกงเราเอามาจากอำเภอขนอม จังหวัดนครศรี เผ็ดร้อนแน่นอน สตอผัดกะปิเกือบทุกโต๊ะที่จะต้องสั่ง เนื่องจากใช้กะปิเคยแท้ เป็นชาวบ้านที่อำเภอขนอมเลยค่ะ เป็นจุดเด่น เครื่องแกงเนี่ยจะใช้พริกไทยเยอะ ถ้าคนทานอาหารใต้เนี่ยจะรู้เลยว่านครศรีเนี่ยจะเผ็ดร้อนเค็มเผ็ด ราคาอาหารของที่ร้านนะคะ เริ่มต้นก็ประมาณ 100 ถึง 200 กว่าบาท มีอาหารตามสั่งด้วย ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยอยู่ที่ 79 บาท
นอกจากอาหารใต้แล้วนะคะเราก็ยังมีพวกกาแฟเครื่องดื่มต่างๆเช่นมะม่วงเบาโซดาแล้วก็ชานมนะคะที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ ฝากร้านคุ้นเคยไว้ด้วยนะคะอยู่รัชดาซอย7นาทอง6นะคะก็คือเข้าซอย7มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยที่2นะคะสามารถจอดรถได้ที่หน้าร้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้ามปิดทุกวันจันทร์ค่ะเปิดอังคารถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ฝากเพจร้านคุ้นเคยแล้วก็สามารถติดต่อจองโต๊ะได้ที่ 0932649888 ค่ะ
อยากเชิญชวนนะคะ คนที่รักอาหารใต้แท้ๆทานได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็ก อยากให้ทุกคนได้มาลองในบรรยากาศเหมือนทานอาหารในบ้านของตัวเอง
สามารถนั่งทำงานเหมือนเป็นคาเฟ่ได้ด้วยนะคะยังไงก็เชิญชวนมาที่ร้านคุ้นเคยนะคะ